สบายดีพี่น้อง มากินข้าวแลงนำแม่หมอนเด้อมื้อนี้สีมือบ่าวหำเข้าครัวเด้อเพิ่นแกงเนื้อ ใส่ผักมื้อนี้ <laughs> แล้วก็แจ่วปลาแดกแล้วก็ลวกผัก หมากถั่วแห่กินกับแจ่ว มามากินข้าวแลงนำแม่หมอนเด้อ หมดทุกผู้ทุกคน สบายดีพี่น้อง มากินข้าวแลงนำแม่หมอนเด้อ เอฟ ซี ฮักแพงทางลาวทางไทยทางต่างประเทศมา
อ่าสบายดีพี่น้อง ที่เขาได้นำกันเด้อพี่น้อง ทั้งลาวทั้งไทยทั้งต่างประเทศ
บ่าวหำเข้าครัวได้มื้อนี้
มื้อนี้
ซีมือซีมือ
<laughs> เป็นพ่อครัว
แม่ครัวบ่พ่อครัวเนาะ
เป็นพ่อครัวมื้อนี้ฮะ
<laughs> สบายดีพี่น้องอยู่หลังกล้องอยู่เด้อ
แกงซีนพี่น้องแกงซีน
ปลากระโตอย่าง
ใส่ผัก
แกงเนื้องัว หามากินกันเด้อ เพื่อนๆน้องๆลูกๆหลานๆหมดทุกคน เอฟ ซี ถูกกำลัง แรงจิตแรงใจแม่หมอนเนาะขอบมกขอบใจหลายเด้อ กินสองคนไม่ลูก เราน้อยพอให้เรียกเมื่อยังไม่อยาก
กินบ่แซ่บ
กินบ่แซ่บ
กินข้าวบ่แซ่บแล้วแต่เด็กแล้วหาเรากินแต่ครัว
ถ้ากินรอบเด็กบ่น้อยก็ได้
เอ้าข้อยคิดว่าเพิ่นจีนางเข้มบ่แม่นบ่ เฮ็ดอีสานสู่แม่กิน
หืม
แกงบ่
อืม
เขาทิ้งก็บ่อยาก กินอะไรยังบ่จัก
มันแต่ผู้ลดหุ่นก็เป็น
ลดหุ่นลดหุ่นเสาทิ้งลดหุ่น
ผู้ลดหุ่นจ้ะ
แซ่บบ่แม่
แซ่บ
แซ่บตัวกินเราก็ยอมรับอยู่ว่าแซ่บ
เจ้าเห็ดกินแซ่บ
แต่ข่อยนะเฮ็ดกินบ่เป็นดอกผู้ใหญ่มอน
พอดีรสชาติ แกงใส่ผักกาดขาว แซ่บเลย
มันก็แห้ง มันเจียวใช่ไหม
กินว่าเพิ่นจีนางเข้มตามเจียวปลาแดกเด้
ไปจีนยังเค็มกันเดียวไปได้
คิดว่าย้ำมาแล้ว <laughs> อยากกินยังบ่แล้วไวเลยว่ะ
จีนยังเค็มเจียวไปได้ก็แซ่บ
ดอกผักเนาะ
ทำมาแล้วอากาศเย็นแต่กลางเว้นนั่นฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ค่ะ ตอนเที่ยงสิบเอ็ดสิบสองโมงบ่ายฮ้อน
เอาบ่แดดเนาะเอาเอาสิมันมีแดดเลย
ตำถั่วจังไข่ เมี่ยงมาถั่วแห้ง
มาเคยเห็นบ่เออตำเหมียงแซ่บเลยแล้ว โอ้ยไข่ของคาเนี่ย
กินกับตำหัวจังไข่ กินกับข้าวก็แล้วตำหัวจังไข่มีหมักถั่วแห้งกินกับ
มักถั่วแห่
อาหารบ้านนอกค่ะเนาะพี่น้องตำหัวจังไข่ ใส่หอมป้อมใส่หอมบัว ใส่มะขามเปียก หมักถั่วแห้งกินกับ นี่กับข้าว แซ่บมันมันหมักกินแบบไหนนะแซ่บเลย
ไอ้เรามีแม่ครัวแล้วบัดนี้ <laughs> เวลาบ่มาก็ยามเด้เฮ็ดครัวเพิ่นมักเฮ็ดกินเด้อพี่น้องเอ้ย
หมอห้ามเพิ่นเฮ็ดกินเป็น ก้อยก็เป็นลาบก็เป็นก้อยปูก้อยปลาลาบปลาเพิ่นก็เป็น เคยเฮ็ด
มันเฮาเบิ่งเจ้าเฮ็ดตัวได้เทื่อผู้เป็นใช่ไหม
บางน้อยมันเป็นเฮ็ดกินเป็นแต่ทอดไข่
เป็นแต่กิน
บ่เข้าครัวบ่เบิ่ง บ่เบิ่งแม่เฮ็ดนะกะ
แจ๊กเขาก็เบิ่งอยู่หากบ่เป็นไงนะ
บ่เป็นนะบ่เบิ่งแม่เฮ็ด
คือลาบปลานี่ยอมยอมโลดลาบปลา <laughs> เฮ็ดอะไรก็บ่เป็น
ใกล้จะแล้วแล้วบ่ปั่นขนา
เกินมาแล้วมื้อก็แล้วแล้ว
มื้ออื่นแล้วบ่
แล้ว
สดน้ำมึงรู้ไหมแซ่บไหมบ่ สดน้ำมันเย็นโพดนะตอน ตอนตอนขั้นตอนเขาปรุงใหม่ๆนั่นสิแซ่บกว่านี้แม่เลย
แซ่บแม่แซ่บเดี๋ยวแม่บ่ได้ว่าบ่แซ่บเจ้าเฮ็ดกินแซ่บ
ยัง แกงบ่
อืม พอดีรสชาติแม่กินรสนี่แหละ
เค็ม
พอดีบ่บ่ได้เค็ม
<laughs> พอดีบ่
พอดีบ่
บ่ได้เค็ม
นั่นบ่
พอดี
เว้ารสชาติจะพุ่นโอเคก็สิเมื่อยหำ <laughs> นัวเล็กเนาะพี่น้อง เบิ่งคือบ่มีลมตั้งแต่จังหน่อยเย็นเขาเย็นเขาเลยนะ เออกล้วยวีหนึ่งเห็นบ่แม่เอาเข้ามาแต่นานน่ะ ป้าเบิ่ง
อ้าวก็เดี๋ยวเอาไปให้นางลาละ
โอ้ยห้ามไปให้ด่าบ่เออสะพอนึกว่าแม่เอาเพิ่นบ่วินนี่
อืม ไปนางลาแล้วปล่อยวีของเจ้าเจ้าเป็นคนเอาไป
เพิ่นดำ อย่าเดี๋ยวมื้ออื่นหาตัดใหม่ใหม่ ลืมข่อยลืม
ตัดมากินในเด้อกล้วยเอามาบ่มในเด้อ
มันมีแต่กล้วยแก่มันต้องมีกล้วยสุก
อ้าวก็บ่
ตัดเออเอามาบ่มเอา
เออ
เมา
ได้ได้
บ่ดิบมันแหละตัดมาบ่มเอา
มีลงมันก็บอกอยู่มื้ออื่นสิเลาะเบิ่งพักตอนเที่ยง
เอามากินแน่ตัดมาแหน่มาบ่มเอา ไม่ลงออกหน้าบ่มื้อนี้
ออกตอนแลง
ตอนแรกเราออกว่า
อืมบ่าย
โทษใส่เพิ่นตอนเที่ยงมากินสิ้นอันด่าน้ำกันอีกนี่
น้อยเราบ่สบายเราถามพอเธอมา
บ่สำบายจักเฮ็ดเวียกเคลื่อนเวียกหยังบ่ได้อยู่ค่ะ เด็กน้อยบ่อยู่แล้วก็ เด็กน้อยอยู่ก็ยากเด็กน้อยเด็กน้อยไปเรียนยากเวียกเฮือน
งั้น
เด้อบ่ได้มา
คนบ่อยู่ซื่อๆได้เป็นคนดุ
คนดุไปอยู่ซื่อๆ
ขนาดไข่นะบ่ได้ออกหน้าก็ยังได้ออกอยู่
บ่อึดแต่เวียกเฮ็ด
โอ้ยผมจักว่าทำไปแกล้งกันอีกสั้นข้อยก็ถ่ายพี่น้องเบิ่งเลยแต่ก็บ่ดังไฟจีนั่งเกมซื่อๆจังว่าบ่ถ่ายพี่น้องเลย
น่ะ
<laughs> มาน้อยนั่น
ผมบ่ถ่ายตอน ตอนเข้าครัวเนาะ
หามื้อหน้าก่อนมื้อหน้าก่อน
<laughs>
เดี๋ยวพี่น้องได้เบิ่งฝีมือได้แม่ครัวคนใหม่พี่น้องเอ้ย แม่ครัวไดอยู่นี่เขาเอิ้นพ่อครัวได้เอิ้นแม่ครัว
ก็ได้จะ บ่มีผู้มันบ่มีผู้เอิ้นเข้าครัวก็เขาเข้าครัวแทนแม่ แม่ก็ยัง คาเวียกเพิ่นยังยากเวียกเพิ่นติดธุระเพิ่นนะ
ทางคลิปนี้กับแม่หมอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้อ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ส่องน้องน้ำขิงยายหมอนน้องเด้อ บาย
บายบายพี่น้อง